เนี่ยครับมาดูเหตุการณ์ครับ หลับในครับหลับใน ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี อยู่กับช่องตามอดั้มซิ่งครับผมคลิปนี้ หวาดเสียวมาเลยครับเกือบตกห้วย นี่ครับ รถมาแต่ไกลครับ หลับในครับดีนะไม่ตกคลอง ดีนะไม่ตกน้ำครับ อันตรายมากเลยครับเนี่ย ดูครับ ยังมีบุญครับ น้องดีนะไม่ตกคลองอ่ะ ดีนะไม่ตกเนี่ย
โอ้ถ้าตกคลองปุ๊บมันไปชนไอ้แทงนู่นน่ะ
ตาย
ตาย
โอ้อันตรายจริงๆครับ เส้นทางบ้านตะกุยครับ สะพาน รถกำลังมารถไถกำลังมา หลับในครับนี่อันตราย ดูหลักกิโลหักสองท่อนนะครับ ตอนนี้ กำลังรอรถไถ เอารถไถกำลังเจ้ารถไถ กำลังมาบ่ รถไถกำลังมา ดูความเสียหายนะครับ ความเสียหาย
ขุดให้มันลึกให้ทางนู้นมันขึ้นมาไง
ไปเลยมึงไป
รถไถ
ต้องดึงเอารถไถดึงไว้ก่อน
รถไถมาแล้วบ่
ไปเลย
ดึงมาไปนู้นเลยขุดหลักตัวนี้ออก
ในประกันแทนเนาะ
ชั้นสาม
ชั้นสาม
สามลวก
ทำเลย
กูเนี่ยเอาก่อนหมด
ด้านหน้ายุบหมดเลย แสดงว่าด้านหน้าชนกันเนี่ย ชนหลักกิโล หลักกิโลหักสองอันน่ะ
ไม่ใช่หลักกิโล
ไม่ใช่หลักเสา
หลักเสา
หลักข้างทาง
หลักโค้ง
หลักโค้ง
มันต้องเอาหลักตัวนี้ออกเพราะว่ามันต้องดึง ขึ้นไม่นี่
อย่าละบ้าง เอายิงบ้าวะ
มันใช่
หนึ่งสิเกียงเนาะหนึ่งสิเกียงเนาะ
ปรับกี่ครั้ง
มันออกวะนี่
เฮ้ยเหรอ
ท่านโลกเด็กเนี่ย
เออเจ๊เด้อ
ให้ว่าแต่มองครับ
เอ๊ะ
รถไถมาแล้ว
เราขุดมันจะออกบ่
เอ้รถไถผืดเยอะ
บอกว่าเราขุดมันจะออกไหมรถชนมันยังไม่ออก
เหตุการณ์ไม่อยากให้เกิดครับผม นี่
ความ
อันตรายจริงๆนี่ตรงนี้อันตรายมากเลยเนี่ยนะ นี่ตรงนี้อันตรายมากเลยเนี่ย
เพราะว่ามันเห็น
เวลารถมันแซงอ่ะ
มันว่าเห็น
เห็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงเดินข้าม
มันตัดหน้า
เออ
แล้วมันลบนิดนึง
ใส่ผ้าไหมชุดดำ
ส่วนมาก มีแต่ผู้หญิงเลยอันตราย เคยขึ้นรถกูคันหนึ่ง
นั่นนะ
เห็นผู้หญิงแล้วเห็นผู้หญิงเดินข้าม
เออ
คือรถถ้าขี่ขึ้นนี่มันจะหนักกว่าคนข้าว20 กระสอบ
บ่
เออ ว่าไม่รถกูวันนี้หนักแท้
มอไซค์
ย่อมเลยเนาะ
ว่า
อันตรายมากเลย
เท้า
เนี่ยต้องรอรถไถเอามาดึงครับ
เอ้ย พวกเอง โว้ยไปโว้ยไป
ฮะ
ขึ้นเอ็นเลย
คือในบ้านนั่นแหละ
บ่
ที่บ้านมา
แล้วได้ไปตรวจร่างกายไหมนี่
บ่
เปิ้ล
ยัง
ได้ไปตรวจร่างกายไหมไม่เป็นไร
บ่เจ็บบ่ยังเดี๋ยวก็
มันจะเป็นไรมันไม่ได้แทก
เออบ่กระแทกได้นี่
อันนี้มัน
อันนี้บ่ได้
ชนหลักกิโล
มันชนก็ตรงนั้นมันไม่
ลักไอ้ลักรั้วลักรั้ว
นี่มันชนไอ้ตัวไม่ล้มนี่แหละ
ยังมีบุญครับ
ดวงดีดวงยังดีอยู่
ดวงยังดีครับดวงยังดีไม่ตกต้นตกกันนี่ครับ
ฮะ
ฮะดวงยังดีตา
เออ
นี่หรือวะ
ไม่ตกน้ำ
รอมันตก
จำไว้หน่อยเด้
คันหนึ่ง
นู่นมันมาแล้วนู่นดูสิ
โอ้นี่รถไถมาแล้ว
เออนู่นแล้ว
รถไถมาช่วยแล้ว
ถ้าเองไม่เอาหลักนี่ออก
เนี่ย เออถ้า
มันไม่ได้
เอาหลักนี้ออกมันก็ไม่ขึ้นเอาไม่ได้อ่ะ มันลึกบ่หรือวะ
โอ้ยบ่เรียกว่า
เดี๋ยวดู
เนี่ย ถ้ามันลึก
ดูความเสียหายก่อน
ให้ ถ้ามันลึกจริงอ่ะขุดออกไม่ได้อ่ะให้รถไถดัน
ไอ้โจปุ๊บไอ้รถไอ้ดับเลยวะ รถดับไหมรถดับไหม
ดับหา ไปจอดดับเป็นเอง
บ่จะเจงมันก็
ใหญ่
โอ้กระจกแตกเลย กระจกข้างแตก M70 มาช่วยแล้วครับ
ได้เหรอ ได้ไหม
กระจกแตก กระจกฝั่งคนนั่งแตกครับ
อันนี้โบซื้อขาวะ
F70 มาช่วยแล้ว
มาแล้ว ช่วยยกหน่อย ยกเหรอ
ตอนนี้ก็ทำการเอาสลิง คล้องรถ ที่ประสบอุบัติเหตุครับ
มาตาตาลูกพ่อ
คนปลอดภัยดีครับไม่เป็นไรครับ
มันเคยอยู่ตรงนี้ นี่พนังมือเรา
เจ้า M70 มาช่วยครับผม อะไรไหมข้างใน
แตกไหม ไม่ยุบ ไม่ยุบตรงไหนหรอก
กระจก
นี่ทางบุ้งทำไงเนี่ยบุ้ง
โอ้บ่ถึงบ่น้ำซ้ำ
มันเนี่ยเขาเนาะ
กระจกมันแตกฝั่งนู้น
มาดอลบ่น้ำเตี้ยหรอ
ลาว แต่หาไปถูกต้นอะไรตรงไหนคุณรู้มัน
นี่มาจากมันยังบ่ตัวนี้แหละ โอ้ ตัวนี้ไม่ใช่หรอก
เรามาล่อยกุญแจรถ
มันไม่ใช่หรอก
ต้องขับมานำบ่
บ่ต้องปลดล็อกพวงมาลัย
ให้ไปเกิดเบอร์
แล้ว
ให้ไปเกิดเบอร์ไม่มีเบอร์
โอ้ยแก้วครับ
ตรงนี้ เป็นหลักกิโลครับ ดูครับลากเข้าไปลากหลักกิโลไป ตกนู่นครับ
ข้ามไปเลยนะ ค่อยๆลากขึ้น
กุญแจ คนขับเอาไปครับมันต้องปลดล็อก รถมันหันพวงมาลัยไม่ได้ครับ
เออ
ล้อตกแล้วมันอยู่ข้างหนึ่งไง
เออนั่นแหละ
นี่
ดูดิรอยอ่ะ
หลักกิโลเนี่ย หลักกิโลสองท่อน ขาดข้างหนึ่งก็
ดีละ
ฮัลโหลไว้
เดินทางประมาณตี 4ครับ มาตลาดครับ
รับไงนึงก็บุญเป็นยังไงไป
เอาไหม ตีสี่บ่
เออ
ตีสี่ นี่นี่ที่ดาวนี่ ไป
หลับใน มันแน่รู้ไหมลึกไหม
ตั้งแต่นี้แหละ
ลึกหา
ห้องไหนอ่ะ เออมันห้องไหนเฮ้ย
มันแน่รู้
เออ ไม่ไพศาล มันขับรถแห้งๆ นี่
ดีอยู่รถนี่
พวกเขาเล่นพระเขาฮู้
เขาหัก เขาไม่ให้ตก
มาห้องเมื่อไหร่เล่นพระ ไป ไป
ไปไหน
จะมีของดีครับ คนบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังดอกคน
แต่รถเสียหายนิดนึงครับ น่าจะติด สตาร์ทติด เสียหาย หาย
เดี๋ยวเอาไว้ให้แน่เด้อ
สองสามจุด
น่าดื้อ
ที่ใดไม่มีกุญแจ ที่ใดติดเลย ให้มายัง เร็วเร็วเร็ว เลย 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 M70 นะครับ เอามาดึง สลิงใส่สลิง ตอนนี้กำลังกู้นะครับ เอาสลิงใส่ ม้วน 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 เอาอยู่นี่ ม้วน รัด รัด ลองดู เอา ปลดล็อก เว้นรุน เว้นโบกรถหน่อยโบกรถ โบกรถนอตรอนอตร นอตร โบกรถโบกรถ เอาเนาะ ใส่กี่วัง ใส่แล้ว ใส่กี่วังอ่ะ
คนออกมา
คนออกคนออก จับพวงมาลัยดู
ให้มองจับกอบพิษ อะไรพวกทางเขา
อยู่ข้างนอก
เอา
เป็น
เอาโอเค
เอาเลย ช้าๆ นี่ครับกู หยุดหยุดหยุดรถ ขึ้นได้แล้วครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปเลย
ขึ้นเรียบร้อยครับ
เจ็ดเจ็ดเด้อ เจ็ดเด้อหรือเปล่า นี่
ยางไม่แตกโอ้ยางแตก พ่อยางแตก กระจก ดูความเสียหายครับ
เจ็ดเจ็ดเด้อ
รถยางแตก
แตกแล้วมันกระแทกเนาะ มันกระแทกนะมันแตกแล้ว
ยางแตก ดูความเสียหาย รถโซ่ ขับข้างในก่อน ลบลบ ทำการกู้เรียบร้อยครับนี่ดูความเสียหายครับกระจก เกียร์ค้างเกียร์ค้าง ลงใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างเกียร์ว่างเกียร์ว่าง โอ้โห
ไป นี่ให้
อีก เมื่อกี้เกียร์ค้าง มันค้างอยู่เมื่อกี้
งง
โอ้ย
คนมันงงเนาะ ลูกพี่
พอ คนไม่เป็นไรครับนี่ดูความเสียหาย กระจกข้างแตก
อีกกระแทกเด้อีกกระแทก
กระแทกไงอันนี้กระจก
อีกกระแทกมันไงเด้
กระจกแตก
มันกระแทกไอ้ตรงที่
อีหยัง บ้าบ่
ตกยังไงนะครับมันหัวทิ่มลงไปเลยป่ะ
โอ้ยบ่
ชนเสา
ข้างบนได้
ชนเสา
รับ
ไปดูบนไกลบุญ
เออ
ของดีเขามีของดี
ไอ้เจ้า
ดีโชคดีที่ไม่ลง
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ลักตัวนั้นเด้ ไอ้ เจ็ดนะ
เอางวดนี้นะ
นั่นแหละงวดจะถึง
เรียบร้อยเอาไปยังไงเนี่ยไปอูเลยบ่
จัก
พนงเอาไปอูเลยบ่ อู เอาไปปะยางก่อน
โอ้ยางบ่ดีเลย
ต้องเปลี่ยนยางอะไรครับถึงจะไปได้เพราะว่ายางแตก
ไอ้ตัวหน้า
ยางแตก
เอามือบอกแม่ได้
รถตกอยู่หน้าบ้านจะเกิด
ตะมอ
โมบิสโร
ลูกพี่อยากเป็น นี่ลูกพี่เนี่ย
ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ